เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลยซื้อเลยขายนะวันนี้เป็น toyota สามห่วงนะครับ เครื่องเกียร์ดีสีสันสวยงามสามห่วงทนไหนห่วงไปขับใช้งานเดินทางไกลสุดคุ้มครับ รถสภาพสวยเลยนะครับคันนี้แล้วถูกด้วย 27,000 บาท สภาพนี้คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ เกียร์ออโต้ พร้อมใช้นะครับความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลสบายไม่มีปัญหาช่วงล่างก็ยังดีเลี้ยวสุดไม่ดัง แอร์เย็นฉ่ำกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ โดยรวมแล้วครบสมบูรณ์เลยนะครับราคานี้คุ้มเกินคุ้มแน่นอน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้เลยครับไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่สุพรรณบุรี เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถสายตรงถึงผู้ขายได้เลย เล่มเอกสารมีให้ครบนะครับ ล้อแม็กสวยยางดอกดีตะเข็บซอกมุมหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนัก ห้องเครื่องสวยๆแห้งๆนะครับคันหน้าเดิมบาง ภายในเบาะหุ้มหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า โดยรวมก็ยังสมบูรณ์ครบๆนะครับไม่แตกหักไม่ชำรุด ห้องโดยสารก็สะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังราคานี้ครับดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ 27,000 บาทสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ